สวัสดีครับวันนี้เอาชุดกรรมการรุ่น9ฤกษ์นะครับรุ่นพระกิ่ง9ฤกษ์ มูลที่หลวงปู่ทิมนะครับ เอามาให้ดูครับ อันนี้เป็นชุดกรรมการนะครับ ชุดกรรมการใหญ่ มีเขาจะมีชุดกรรมการเล็กกับกรรมการใหญ่อันนี้เป็นชุดใหญ่ ชุดใหญ่จะมีพระกิ่ง2องค์ เป็นพระกิ่งหน้าใหญ่กับพระกิ่งหน้าชินบัญชรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่ามีอะไรมั่ง ทั้งชุดก็จะประกอบด้วยพระ8องค์นะครับมีพระกิ่ง หน้าจีน1องค์พระกิ่งหน้าชินบัญชร1องค์แล้วก็ล็อกเก็ตสารพัดกัน1องค์พระชัยของรุ่นนี้นะครับรุ่น9ฤกษ์เนี่ย1องค์แล้วก็เซียนเป็นเรียกอีกอย่างก็พระชัยเหมือนกันครับ เซียน เป็นพิมพ์เซียนนะครับอีก1องค์แล้วก็ ด้านนี้จะเป็น เหรียญหลังฤาษีนะครับเป็น เนื้อนวะ1องค์และเนื้อทองแดง1องค์และตรงกลางนี้จะเป็น เจริญพรผง เจริญพรผงเนื้อพิเศษนะครับ1องค์ เจริญพรผงสามเหลี่ยมครับอันนี้เป็นย้อนยุค ทำพิมพ์ย้อนจากปี17นะครับ ครับ เป็นหลังยันนะครับ อันนี้จะทำเหมือนมากเลยเหมือนกับปี17มากเลย อันนี้จะเป็นเนื้อพิเศษนะครับจะอยู่ในชุดกรรมการครับ มาดูองค์แรกก่อน พระกิ่งหน้าจีนนะครับ หน้าต้นแบบครับพระกิ่งใหญ่เขาเรียกว่าพระกิ่งใหญ่ เป็นพระกิ่ง หน้าจีนแบบดั้งเดิมครับ พระกิ่งราชวงศ์ถังครับแล้วก็ ด้านหลังก็จะต่อกด9แล้วก็จะมีหมายเลขครับชุดนี้หมายเลข6เลขต้นๆนะครับ ก้นอุดผงนะครับแล้วก็ อุดผงพายกุมารปิดทองแล้วก็มีเม็ดพุทธนะครับ เม็ดพุทธฝังอยู่ครับแล้วก็ฝังพลอย จะเป็นเนื้อนวะโลหะหล่อโบราณนะครับ โอเค แล้วก็มาดูนี่ล็อกเก็ต สารพัดกันหลวงปู่ทิม ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ครับด้านหลังนี้จะเป็น สุดยอด option เลยครับอันนี้ อาจจะมีเนี่ยครับมี ปกหลวงพ่อเริ่ม ปกพ่อเริ่มปรโม นี่ปกหลวงพ่อเริ่มปรโมนะครับแล้วก็ ผงตะไบแล้วก็มีพลอยเสก อันนี้เป็นโค้ดฝังไว้อันนี้เป็นด้ายสายสิญจน์ครับด้ายที่ฐานหลวงปู่ทิมนะครับ แล้วก็ตะกรุดทองแดง2ดอก อันนี้หลวงพ่อเริ่มนี่ปี27ปกหลวงพ่อเริ่มปี27ฐานหลวงพ่อเริ่มนะครับ แล้วผงตะไบแบบเต็มเลยครับเนี่ยทั่วองค์เลยแล้วก็ผงพายกุมาร เนี่ยทั้งแท่งเลย สวย มันถึงพระกิ่งครับในชุดนะ พระกิ่งหน้าชินบัญชรนะครับ หล่อโบราณ นี่ นะครับเนี่ย รอยหล่อมันจะเป็นเนี่ยรอยเนื้อโลหะมาชนกันนะ เห็นดูง่ายครับถ้าดูแบบธรรมชาติการหล่อจะดูง่าย ต่อโค้ดต่อเลขเหมือนกันครับ ในชุดกรรมการจะเป็นก้นอุดผง นะครับ ก้นอุดผงแล้วก็เนี่ยฝังเม็ดพุทธเนี่ยครับ แต่ชุดธรรมดากับชุดกรรมการจะต่อโค้ดไม่เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นต่อโค้ดกลม โค้ดเก้าเนี่ย จะดูออกครับว่าอันไหนชุดกรรมการอันไหนชุดธรรมดา อันนี้จะเป็นพระชัยอันนี้ก็ถอดเขาน่าจะแบบทำพิมพ์ เดียวกับพิมพ์ วัตถุทัศน์นะครับ รอวัตถุทัศน์ ต่อโค้ดด้านหลังต่อโค้ด9นะครับ ก็ก้นอุดผง นี่ครับ ไม่ใช่ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเซียน หรือพระชัยด้วยครับ นี่ อันนี้ อาจารย์เขามีเนื้อเป็นเนื้องาอยู่เขาเลยเอาไปถอดพิมพ์มาทำเป็น เนี่ย พระชัยของรุ่นเก้าฤกษ์เนี่ยมาให้พวกเราได้บูชากันครับ เป็นของเก่า เป็นพิมพ์แบบยุคเก่าครับ นี่ครับเป็นเซียน โอเค เรามาถึงเนื้อนี่เนื้อนวะ นี่ เหรียญเก้าฤกษ์เนื้อนวะ ต่อโค้ด9แล้วก็โค้ด9กลม ด้านล่างนะฮะต่อ2โค้ด กรรมการนะครับแต่ถ้าเป็น นวะธรรมดานวะปกติก็จะตอกด้านขวามือหลวงปู่ครับ นวะแบบที่แบบให้จองแยกครับอันนี้จะตอก2โค้ด เป็นเนื้อนวะ ด้านหลังจะเป็นหลังฤาษีแบบนี้ ผิววิ้งวิ้งเลยครับไม่เคยออกไปไหนเลยครับ อยู่ในกล่อง อันนี้จะมาให้ดูครับว่าชุดกรรมการเนี้ย ชุดกรรมการใหญ่มีอะไรให้บ้างนะ สมัยนั้นนะฮะ โอ้โหเนื้อทองแดงนี่ไม่ได้ห่อเลยนะ แดง สวยนะรุ่นนี้เหมือนเจริญพร2เหมือนย้อนยุคเจริญพร2แดงๆข้างหลังฤาษี โอเคครับรุ่นนี้ก็ ชุดนี้ก็คืออิ่มๆจุกๆเลยครับเนี่ย ตอนจองน่าจะ10,000ครับเท่าที่จำไม่ผิด 10,000โอเคครับ เอามาให้ดูกัน